กับข้าวเที่ยงพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่อีปูนา ตำบักหุ่งใส่ปูดอง นี่ก็ผัก ผักกันจองพี่น้อง ผักกันจอง มะระ บักเขือ ฝั่งนี้ก็สิเป็นผักกระถิน ยอดกระถินอ่อนๆ นี่ค่ะ ยอดกระถินกินกับตำบักหุ่ง อันนี้ก็สิเป็นอันแมงจีซอน แมงจีซอนบ้านเฮาพี่น้อง อันไปยำเอาในตมเนาะบ้านเฮาสมัยเด็กน้อย กว่าสิได้กิน กว่าสิได้แต่ละโตพี่น้องเอ้ย ยำแมงจีซอนแดดก็ร้อนร้อนเหลี่ยมม่องม่องนั่นแหล้ว โอ้เว้ามาคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อย อืม กับข้าว อันนี้ก็ผักคือกันนั่นผักดอง คั้น คั้นส้มผัก เอาผักบัวมาคั้นส้ม ต้นหอมในกรุงเทพก็เอิ้นต้นหอมล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเฮาเขาเขาเจ้าเอิ้นผักบัวเนาะ เอามาคั้นส้มมันแดดมันร้อนเนาะ คั้นมื้อวานนี่ มื้อนี้เป็นแล้วพี่น้อง รวมรวม กล่องข้าว นึ่งเอง ข้าวมาแต่บ้าน ข้าวมาแต่บ้านอุบล เม็ดงามงามพี่น้อง อ่อน นิ่ม ข้าวนาปี ข้าวนาปี ข้าวนาปีบ่แม่นข้าวนาปัง นี่ล่ะ ฮักนะอีสานกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องคนอีสาน รวมรวม กินหยังก็ได้ว่าแต่มีผัก ตำบักหุ่งนี่ได้ได้ซุคาบ เช้ากลางวันแลง อันผักกันจองนี่ปกติก็ลวก บัดมื้อนี้หิวแรงพี่น้อง กินสดสดก็ระบายดี เนี่ยบักอันมะระ แมงจีซอนนี่บ่ได้กินโดนแล้วเลยเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นก็ฝากมาจากบ้าน เวลามีผู้ใดเมือบ้านเพิ่นก็ฝากของกินอยู่บ้านเฮามาให้พี่น้อง ยามนั้นก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ เพิ่นไปเก็บเห็ดได้ เพิ่นก็นึ่งเห็ดแช่ตู้เย็นไว้ เราเอาลงมาเราก็มาแช่ช่องฟรีซ อยากยามใดก็ได้กิน ได้กินหมดปีแล้วพี่น้อง เห็ดก็ได้กินหมดปี มาค่ะ มา มากินข้าวนำกัน อืม สิประมาณนี้